โอ้ยอย่า อย่าไปไว้หน้าบ้านน้องไป ไปก็ได้ เห็นคนหน้าบ้านเขากระดอก ใครหด ไปไว้ไปแต่แล้ว มาเด้อมาเด้อ ไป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 ทิพทิพไปเปลี่ยนชุดที่ได้ไป เอามุดเร็วๆสิไปเบิ่งนี่แล้วสั่นไปบ้านแล้ว
นะ ถ่ายร่วมมิตรมันไม่ได้ถ่ายร่วมมิตร <laughs> ฮะ
ไป ลองกีบไปมุดน้ำ
ถ่ายร่วมมิตรถ่ายร่วมมิตรแล้วแล้ว พอตุ่มโมหมกันจักเทียเนี่ย อาบคนละหมองคนละแก่ <laughs> ไปไปกลับแล้วถึงเวลาจะกลับแล้วเร็ว วันหลังค่อยมาใหม่น้ำผุดทับลาววันหลังค่อยมาใหม่ มีโอกาสค่อยมาเที่ยวกันใหม่เร็ว วันหลังค่อยเที่ยวกันใหม่แล้ว แล้วแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกันไป
ไอฮอนพุ่นแล้วเอ ไอไปฮอนแล้วเอ
แล้วขึ้นขึ้นกลับบ้านกลับบ้าน
อย่างนะบุญ
ไปไปเอ๊ไป
คุณเลยบ่ได้ถ่ายรูปในน้ำ
เป็นไดล่ะ
นะ
ในน้ำยายคุณเลยบ่ได้ไปถ่ายน้ำ
โอ้ยมาสิบรอบท่านตีนท่านเหยียบน้ำอยู่
เนาะคือบ่ลงไปเห็นที่ดี
<laughs>
เฮียมุดกับหมองเลยไปเอาไปจุ่มน้ำ
มันจะไปจักรอบตีนท่านเหยียบน้ำอยู่ไหม
ปิดแบบแบบนะ ไปก่อนมาตั้ง